ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำการเกษตรและการเพาะปลูกประเทศหนึ่งบนโลก มีพืชเศรษฐกิจมากมายที่ได้ส่งออกกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย พืชเศรษฐกิจหนึ่งชนิดที่เป็นที่นิยมและมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจอย่างมาก คือมะพร้าวน้ำหอม ปัจจุบันได้มีการทำสวนมะพร้าวน้ำหอมอย่างแพร่หลาย ด้วยการขยายพันธุ์มะพร้าวไปยังหลายพื้นที่ แต่ขั้นตอนของการขยายพันธุ์นั้น มักเกิดผลเสียที่ได้คือ อัตราการเติบโตที่น้อย และได้สายพันธุ์ที่ไม่ตรงกัน นอกจากนี้การขยายพันธุ์โดยวิธีทั่วไป ได้เพียงอัตราแค่หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น ทำให้ขยายพันธุ์ได้จำนวนน้อย ทางนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนเรศวร จึงได้ทำการวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ก้นจีบขึ้นมา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขยายพันธุ์
สาเหตุที่เราทำงานวิจัยมะพร้าวน้ำหอมครั้งนี้นะครับก็คือในเรื่องของพันธุ์นะครับปัญหาของพันธุ์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งออกมะพร้าวน้ำหอมออกไปในต่างประเทศเนี่ยมันมีปัญหาว่าคุณภาพเราไม่คงที่ บางทีมันหอมบ้างบางทีมันก็หวานบ้างบางทีมันไม่หอมและบางทีก็ไม่หวานดังนั้นเราทำยังไงที่จะได้ทั้งมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็หวานแล้วก็เป็นพันธุ์ที่มีคุณภาพดีและมีมาตรฐานคงที่นี่คือที่มาของของโครงการนี้นะครับแล้วก็เลยไปทำการคัดเลือกพันธุ์ว่าพันธุ์ที่เกษตรกรมีประสบการณ์เนี่ยนะครับว่าเป็นก้นจีบที่ได้มาตรฐานพิกัดภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับหรือ จี ไอ เนี่ยว่ามีความหอมและมีความหวานอย่างไรเราก็ไปดูในเรื่องของโปรไฟล์ในเรื่องของความหอมนะครับโดยใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันมีโปรไฟล์เรื่องความหอมเนี่ยเราก็เข้าไปสำรวจในแปลงปลูกของเกษตรกรพร้อมกับคุณคุณคุณหนุ่ยนะครับคือเจ้าของเจ้าของบริษัท เอ็น ซี Coconut เนี่ยนะครับเราก็เลยได้ต้นที่มีทั้งหอมและหวานคือต้นพันธุ์แท้แล้วต้นพันธุ์แท้เนี่ยมาทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับอย่างอย่างวิธีการปลูกจากมะพร้าวที่เราขยายพันธุ์โดยลูกเนี่ยกับการขยายพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเวลาเท่ากันเพียงแต่ว่าเราจะได้ต้นที่ทั้งหอมและหวานสม่ำเสมอในแปลงปลูกของเราอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญแล้วทำให้คุณภาพเราดีเวลาที่เราส่งออกเราก็ได้มีมาตรฐานเดียวกันไม่ใช่มาตรฐานเราขึ้นขึ้นลงลง
หลักการของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมะพร้าวน้ำหอม จะเริ่มจากการเอาชิ้นส่วนของมะพร้าวที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว มาเลี้ยงในขวดแก้ว จากนั้นจะทำการเติมสารอาหารจำพวกแร่ธาตุ จนมีการเจริญเติบโตโดยตรง หรือเป็นกลุ่มก้อนของเซลล์ที่เรียกว่าแคลลัส เมื่อแคลลัสเหล่านี้ได้รับแสงที่เหมาะสม จะเกิดการเปลี่ยนแปลงคือเกิดยอดใหม่สีเขียว ที่จะชักนำให้เกิดยอดและรากออกมา เมื่อต้นกล้าออกมาอย่างสมบูรณ์แล้วจึงนำออกมาปลูกในแปลงปลูกต่อไป ซึ่งวิธีนี้จะช่วยขยายพันธุ์ได้อย่างแม่นยำ และอัตราที่ขยายได้จากเดิมเพียงแค่หนึ่งต่อหนึ่ง หากผ่านกรรมวิธีนี้ จะสามารถขยายได้มากถึงหนึ่งต่อหนึ่งพันต้น
ถ้าเราทำมากกว่านี้จะมีปัญหาเรื่องการกลายพันธุ์ นะครับเราพยายามที่จะไม่ให้มันกลายพันธุ์เพราะว่าจากการที่เราทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการที่เรากระตุ้นจากชิ้นส่วนชิ้นส่วนเดียวแล้วกลายให้เป็นชิ้นส่วนหลายๆชิ้นส่วนเนี่ยถ้าเราทำการ ขยายพันธุ์มากกว่านี้โอกาสที่มีการกลายพันธุ์เราไม่อยากให้เกิดการกลายพันธุ์นะครับเพราะว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยถ้าเราขยายจากต้นต้นเดียวแล้วขยายเกินกว่าจำนวน หนึ่งพัน เนี่ยมีโอกาสที่กลายพันธุ์ครับผมอันนี้ก็ทำให้คุณภาพมาตรฐานและคงที่พอคงที่แล้วเนี่ยตลาดส่งออกก็จะเป็นตลาดที่อะไรครับยอมรับนะครับในเรื่องมาตรฐานเพราะทุกอย่างมันคงที่คุณภาพไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับคุณภาพคงที่เนี่ย ตลาดปลายทางก็มีการนะฮะตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยได้มากขึ้นเกษตรกรก็จะมีรายได้และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก็คือเรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยถ้าเรารู้ว่าต้นนี้ดีหวานหอมอร่อยแล้วเนี่ย ถ้าเราเพาะโดยธรรมชาติเพาะได้น้อยด้วยไม่เพียงพอด้วยแล้วก็จะทำให้ เอ่อเพาะมาแล้วอาจจะไม่ได้แท้เหมือนต้นแม่พันธุ์แต่ถ้าเราเพาะด้วยวิธีธรรมโดยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยจะได้รสชาติที่แท้เหมือนต้นแม่พันธุ์แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเพาะได้จำนวนที่เยอะตามความต้องการที่เรากำหนดได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งปัจจัยสำคัญหลักๆเลย เอ่อก็คงโดยองค์ความรู้เนี่ยที่เราร่วมกับมหาลัยเนี่ยเราคงสามารถส่งพันธุ์ที่ดีอะส่งต่อให้กับเกษตรกรนำไปปลูกได้ อ่านำไปปลูกได้ถ้าปลูกแล้วทำให้มีรสชาติที่ดีไม่กลายแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีตรงกับความต้องการของตลาด
จากการวิจัยพัฒนาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมะพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์ก้นจีบนี้ ส่งผลให้มะพร้าวน้ำหอมก้นจีบได้รับเครื่องหมาย จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อย่างเป็นทางการ และผลการพัฒนาในครั้งนี้ จะเป็นการต่อยอดขยายผล ให้เกิดการส่งออกจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์มะพร้าวน้ำหอมในระดับอุตสาหกรรมได้อย่างเต็มที่มากขึ้นในอนาคต